คุณตั้มธีรพลกับคุณโอ่งณัชชา
ดีใจครับดีใจที่สามารถก้าวข้ามผ่านมาได้ขั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ดีใจที่แบบเข้าใกล้ความฝันไปอีกน้อยน้อยหนึ่งแล้ว ก็ผ่านมาได้ขั้นหนึ่งแล้วมันก็ดีกว่าไม่ผ่านนะ รอบสองก็เพื่อลูกเพื่อคนในครอบครัว จะพยายามเต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอ่งค่ะณัฐชา ปัทมพงศ์ค่ะ เป็นนักร้องนำวงแจ๊สค่ะ Melomotive แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารแจ๊สคลับค่ะ จริงๆเนี่ยที่วันนี้เนี่ยโอ่งได้มาลงสมัครนะคะรายการ The Winner is Thailand เนี่ยก็เพราะโอ่งตัดสินใจแล้วว่า โอ่งต้องการแหล่งเงินทุนใหม่ให้กับร้าน Smile Jazz โอ่งตั้งใจทำเขาขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เหมือนเป็นสถานที่ที่นักดนตรี ได้มีอิสระทางความคิด แล้วก็ได้ มีโอกาสที่จะแสดงสิ่งเหล่านี้ให้กลุ่มคนฟังกลุ่มคนไทยที่เป็นคนรักในเสียงดนตรีเนี่ยได้ฟังจริงๆ ค่ะสำหรับใครที่รู้จักโอ่งนะคะ ก็จะทราบกันดีว่าโอ่งไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรหรือยอมแพ้ใครง่าย ๆนะคะ ก็ ลองดูค่ะ เต็มที่ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วพร้อมไหมขอเสียงหน่อยครับมา ตั้มกับประเทืองเชิญครับ
เธอเป็นใครถูกใจหนักหนาเป็นบุญตาที่มาพบเธอเจอที่ไรก็ไปนอนเพ้อตื่นมายังเพลินจิตใจไว้วันทำไงดีจะมีทางลุ้นยอมลงทุนแต่รอทุกวันเธอมองมาสบตากับฉันท่าที่เธอนั้นประมาณเชื้อเชิญอยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมัน อยากจะ I love you ทั้งที่ในจิตใจยังหวั่นหวั่น แต่ว่าเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไม่ได้ไง Why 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 นี่ประเทืองนี่หว่า Why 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 นี่ประเทืองนี่หว่า อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันหวั่น แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไม่ได้ไง Why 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 นี่ประเทืองนี่หว่า Why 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 นี่ประเทืองนี่หว่า Why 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 นี่ประเทืองนี่หว่า Why why วันนี้ประเทืองวันนั้นคุณประเทืองวันนั้นนางประเทืองนี่หว่า
หมดไหม มาต่อกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหกรี๊ดกร๊าดกันเหลือเกินนะครับองค์กับเพลงนี้ต้องให้องค์พูดชื่อเองแล้วล่ะครับ
เพลงนี้มีชื่อว่า Pra que discutir com Madame ตามนี้นะคะ
ประมาณนั้นแหละครับลองฟังดูครับองค์ครับ
Madame chique samba que melhora, que vida piora por causa do samba. Madame chique samba de pecado, com samba cuidado de vai acabar. Madame tara para tem cachaça, mistura de raça, mistura de com madame diz que samba democrata, é música barata, sem ninguém valor. Vamos acabar com samba, madame não gosta de ninguém samba. Vive de sem samba, vexame. Pra que discutir com madame? Vamos acabar com samba, madame não gosta de ninguém samba. Vive de sem samba, vexame. Pra que discutir com madame? No carnaval que pé também que um povo, meu bloco de ouro vai cantar ópera. E nada into entre meu apé. Você é gente cantando concerto, madame terra para força menos, só fala venenos. Meu rei que rola o samba brasileiro democrata, brasileiro na batata, aqui tem valor.
สุดยอดกับสุดยอดแต่101คนบน W ครับคุณเลือกใครครับ และตอนนี้นะครับ101คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้โห โอ้83 ต่อ 18ห่างมากๆเลยนะครับเขาเลือกใคร ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ในรอบนี้นะครับเงินสด 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี คะแนนห่างกันมากคุณผู้ชมทางบ้านครับ คุณเชียร์ใครครับประเทืองหรือว่า องค์ครับ องค์เห็นประเทืองของเขาแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับองค์
ชอบค่ะ คิดว่า มันเจ๋งมากเพราะ
ใช่
มันเจ๋งมากใช่ค่ะ
มันเจ๋งมากๆเลย
มันเจ๋งค่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ชาวร็อกชาวร็อก
คุณก็เห็นแล้วคู่แข่งคุณรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ก็รู้สึก ผมก็ชอบนะอารมณ์พี่เขาได้
นะ
ใช่ครับ
อารมณ์ได้
อารมณ์ได้อารมณ์
ขยายความได้ไหมครับอารมณ์ได้แปลว่า
ก็หมายความว่าแบบเขาสามารถเข้าถึงในเพลงเขาได้ ในขณะที่คนอื่นอาจจะเข้าไม่ได้ <laughs>
มีคำแนะนำสำหรับคู่แข่งคุณไหมครับสำหรับเงิน 100,000 บาทซึ่งเยอะพอสมควรเลยนะองค์
เอาไปเถอะ
ไม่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 
please
no no no.
คุณมั่นใจไหมว่าการสื่อสารที่ลึกล้ำของคุณเนี่ยจะชนะใจกรรมการของเราครับ
คิดว่ามั่นใจค่ะเพราะว่า
คุณมั่นใจด้วยเหรอครับ
มั่นใจค่ะเพราะดนตรีเป็นภาษาสากลค่ะ
โอ้ย และในรอบนี้เราจะมีตัวช่วยนะครับเพื่อช่วยพวกเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
ความรู้สึกผมนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีอาหารสองแบบ แบบหนึ่ง ต้มตำปูปลาร้า กับซีซ่าสลัดวางอยู่ตรงหน้า คือ อะไรจะอร่อยถูก taste ถูกปากใครนี่ก็คือแล้วแต่รสนิยมนะครับ พูดถึงคุณโอ่งก่อนนะครับ ก็ทึ่งนะ ที่ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าสะกดผมนั่งฟังแบบเพลินมากเลยอ่ะไม่รู้ว่ามีปอดกี่อันครับ <laughs> หายใจทางไหนอ่ะไม่รู้คือมันโอ้โหหายใจยังไงแล้วมันโอ้มัน ผมทึ่งนะ สำหรับตั้มนะครับ ก็ ตั้มก็จริง ๆตั้มก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ไอ้แต่ไอ้ท่อนที่พี่รออยู่ไอ้วายวายเนี่ยแหละ ถ้าน้องแว้นแว้นมากกว่านี้ แบบมันจะได้ใจมากกว่านี้รู้สึกโหมันยังไม่สุดอะครับ ในสายตาพี่นะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ ถือว่ามันอร่อยทั้งสองจานเลยอะพูดตรงๆ
ครับผม แต่ว่าพี่หนึ่งเลือกใครครับ
ผมชอบอะไรที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> แต่ว่ามันเพลินแล้วมันก็สะกดผมได้ตลอดเวลาผมเลือกคุณโอ่งครับ
คุณโอ่งได้1คะแนน
ขอบคุณค่ะ
คุณได้ 1คะแนนแล้วนะกอดไว้ตอนนี้เลยนะครับแต่นั่นเป็นแค่1คะแนนจาก101โหวตบน W เท่านั้น ผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับ ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้3 2